มาแล้ว D-Max X-Series 2026 โคตรสวย โคตรหล่อ โคตรซิ่ง เปลี่ยนอะไรบ้าง พาไปดูกัน อย่างแรกเลยนี่สติกเกอร์ครับบนฝากระโปรง เป็นลายใหม่นะครับ สีแดง X แบบนี้ นี่คือตัว Speed นะครับ ตัวเตี้ย แต่ถ้าเป็น Highlander เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ โลโก้ Isuzu สีแดง ถ้าไม่แดงไม่มีแรงขับนะครับ และดูภาพรวมครับ กระจังด้านหน้าดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลย เป็นกระจัง 2 ชั้น multi-layer สีแดงตรงนี้ครับก็เป็นแดงโทนใหม่ มันมีความแบบ metallic เหมือนแดงเลือดหมูเข้มๆนิดนึง สวยใช้ได้นะ ไฟหน้าก็เป็นแบบใหม่ครับ คาดแถบแดงเนี่ยเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ภายในรมดำอันนี้เป็นโปรเจคเตอร์ bi-beam LED ทั้งไฟสูงไฟต่ำ ไฟตัดหมอกยังให้มาอยู่ครับ และทีเด็ดถ้าเป็นรุ่น Speed เนี่ยชายกันชนด้านล่างครับ นี่จะมีสเกิร์ตในตัวเนี่ยแบบนี้เลย พร้อมกับกัดพลาสติกเนี่ยเป็นลายคาร์บอน Kevlar แบบนี้ แต่ไม่ใช่คาร์บอน Kevlar จริงนะทุกคน ล้อ 16 นิ้วลายเดิมนะครับ เป็นสีดำเงา พร้อมยาง Bridgestone Duravis นะ แต่ว่าซื้อไปทุกคนก็คงเปลี่ยนล้ออยู่แล้วครับ และนี่ไฮไลท์คือสเกิร์ตด้านข้างผมชอบมากเลยดูดิ ความ curve ของมันเนี่ยสีดำมองยากหน่อยนะเห็นป่ะเออมันเว้าตรงนี้ไปด้วยเฮ้ยหล่อครบจบเนี่ยจากโรงงานจริงๆนะครับท้ายรถก็ดีไซน์ใหม่นะครับสติกเกอร์ใหม่คาดแดงอย่างที่ผมบอกนะ ไฟท้ายรอบนี้เป็นแบบเลนส์ใส LED clear lens แล้วนะครับเฮ้ยมันดูสปอร์ตมากขึ้นเนี่ยอย่างกับแบบไฟท้ายชุดแต่งเลยแต่นี่มาจากโรงงานนะครับชายกันชนด้านล่างก็ดีไซน์ใหม่นี่กัดลายเหมือนคาร์บอน Kevlar แบบนี้ต้องเป็นตัวเตี้ยด้วยนะ ตัวสูง Highlander ไม่ได้นะจ๊ะก้มดูโอ้ยางอะไหล่ยังมีให้อยู่นะครับแต่เป็นล้อกระทะนะครับทุกคนภายในออปชั่นเดิมเพิ่มเติมคือโทนการตกแต่งแบบใหม่นะครับคอนโซลด้านหน้าคาดสีแดงนี่มีเล่นเฉดแบบนี้ด้วย ผมว่าโทนสีที่เขาใช้เนี่ยมันดูดีขึ้นนะ และแน่นอนครับ ต้อง X แบบตะโกนครับ มีโลโก้โชว์อยู่ตรงนี้ ส่วนตัวเบาะเองเนี่ยอันนี้เป็นเบาะผ้านะครับในรุ่น Speed สังเกตได้ว่ามีการตกแต่งสีแดงเนี่ยรูปแบบใหม่ตัว X แบบนี้คาดแดงปีกข้างครับ หัวหมอนไม่มีคาดสีแดงแล้วรอบนี้ แต่เป็นด้ายเนี่ยตัดสีแดงแทนนะครับ และก็ถ้าเป็นตัว Speed เนี่ยจะมีให้เลือกเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะครับ ใครอยากไปเกียร์ออโต้ต้องไป Highlander เท่านั้น และเครื่องนะครับเขาก็มีตัวเลือกนี้เป็นเครื่อง 2002 เรียบร้อยแล้วในรอบนี้ 163 แรงม้า 400 นิวตันเมตรนะครับ